แมนซิตี้เปิดตัว เอต นูรี ตกลงคว้าเชอร์กีก่อนลุยศึกสโมสรโลก ขอบคุณข้อมูลค่ะขอบคุณข้อมูลข่าวจากหนังสือพิมพ์มติชน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน แมนซิตี้เปิดตัวรายาน เอต นูรี แบ็กซ้ายชาวแอลจีเรียวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักเตะใหม่ของทีม หลังคว้าตัวจากวูล์ฟแฮมป์ตันในราคา สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ โดยเอต นูรีจะร่วมทีมไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งจะเปิดฉากสุดสัปดาห์นี้ด้วย เอต นูรีย้ายจากอองเช่ในลีกเอิง มาร่วมทัพวูล์ฟในปี สองพันยี่สิบเอ็ด